ดิฉันได้อ่านพระสุตตันตปิฎกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสามปิฎกที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า อ่านแล้วอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆกัลยาณมิตร ได้มีโอกาสฟังบ้าง เพื่อเป็นความรู้นั่นคือพระสูตร เป็นพระธรรมเทศนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงแก่บุคคลต่างๆในโอกาสต่างกัน ที่บันทึกเอาไว้ พระสูตร เป็นส่วนสำคัญมากในพระพุทธศาสนา ใช้เป็นแนวทางในการศึกษาและปฏิบัติธรรม เป็นความรู้ที่มีคุณค่ามหาศาล วันนี้จะขอบรรยายพระสูตรเรื่อง เจริญเสื่อม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี พระมหากัสสปะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาท แล้วก็นั่งณที่ควร กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อก่อนสิกขาบทมีน้อย ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในอรหัตผลมีมาก อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัย บัดนี้สิกขาบทมีมาก แต่ภิกษุตั้งอยู่ในอรหัตผลกลับมีน้อย กัสสปะ ข้อนั้นเป็นอย่างนี้คือ เมื่อหมู่สัตว์เสื่อมลง สัทธรรมเสื่อมสูญไป สิกขาบทก็มีมาก แต่ภิกษุตั้งอยู่ในอรหัตผลกลับมีน้อย สัทธรรมปฏิรูปยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใด ตราบนั้น สัทธรรมก็ยังไม่เสื่อมสูญไป แต่เมื่อใดสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นในโลก เมื่อนั้นสัทธรรมย่อมเสื่อมสูญไป ทองคำปลอมยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใด ตราบนั้น ทองคำแท้ก็ยังไม่หายไป แต่เมื่อใด ทองคำปลอมเกิดขึ้นในโลกเมื่อนั้น ทองคำแท้ก็หายไปฉันใด สัทธรรมปฏิรูปยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใด ตราบนั้นสัทธรรมก็ยังไม่เสื่อมสูญไป แต่เมื่อใดสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นในโลก เมื่อนั้น สัทธรรมก็เสื่อมสูญไป ฉันนั้นเหมือนกัน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ทำสัทธรรมให้เสื่อมสูญไปไม่ได้หรอก แต่โมฆะบุรุษ ในโลกนี้ต่างหากที่ทำให้สัทธรรมเสื่อมสูญไป เปรียบเสมือนเรือจะอับปางก็เพราะต้นหนคนเดียว สัทธรรมย่อมไม่เสื่อมสูญไปด้วยประการฉนี้ กัสสปะ ธรรมฝ่ายต่ำที่ทำให้สัทธรรมเสื่อมสลายหายไป มีอยู่ห้าประการคือ หนึ่ง ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ ไม่เคารพยำเกรงในพระศาสนา สอง ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ ไม่เคารพยำเกรงในพระธรรม สาม ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ ไม่เคารพยำเกรงในพระสงฆ์ สี่ ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ ไม่เคารพยำเกรงในสิกขา ห้า ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ในธรรมวินัยนี้ ไม่เคารพยำเกรงในสมาธิ กัสสปะ ธรรมที่ทำให้สัทธรรมตั้งมั่นไม่เสื่อมสลายหายไปมีอยู่ห้าประการคือ หนึ่ง ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ มีความเคารพยำเกรงในพระศาสนา สอง ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ มีความเคารพยำเกรงในพระธรรม สาม ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ มีความเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ สี่ ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ มีความเคารพยำเกรงในสิกขา ห้า ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ มีความเคารพยำเกรงในสมาธิ เมื่อมีความเจริญก็ยังมีความเสื่อมเป็นธรรมดา เมื่อเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ระดับไป เรามักจะยกให้ธรรมชาติว่าเป็นกฎธรรมดาของมัน แปรปรวนเปลี่ยนไป ไม่มีอะไรแน่นอน แต่แท้ที่จริงความเจริญความเสื่อม ก็มีเหตุปัจจัยมาทำให้เจริญและเสื่อม เหตุปัจจัยนั้นก็คือมนุษย์ตาดำๆนี่เอง ไม่ใช่เทวดาฟ้าดิน มนุษย์ช่วยกันรักษามันก็คงอยู่ ช่วยกันส่งเสริมมันก็เจริญ มนุษย์ช่วยกันเหยียบย่ำมันก็ทรุดโทรม ช่วยกันทำลายมันก็หายสาบสูญ ในเวลาที่ผ่านมาพระพุทธศาสนาได้ถูกกัดกร่อนบ่อนทำลาย แซะและถูกแทรกแซงจากคนต่างชาติต่างศาสนา ก็เลยซวนเซ แต่ไม่ถึงกับทรุด เหตุที่เสื่อมทรุดเพราะ คนภายในพระพุทธศาสนา มาเซาะก่อนบ่อนทำลายทำให้เสื่อมโทรมอย่างน่าใจหาย พระพุทธศาสนานั้นเปรียบเหมือนราชสีห์ที่เป็นใหญ่อยู่ในไพรพฤกษ์ ไม่มีสัตว์ใดก้ามกรายก้ำเข้ามาทำร้ายให้ราชสีห์ตาย ไม่ได้ตายเพราะสัตว์อื่น แต่ตายเพราะโรคร้ายภายใน ก่อนเข้าสู่สนามรบ เหล่าทหารต้องฝึกฝนตนให้ทรหดอดทนเข้มแข็ง หากฝึกไม่เข้มแกร่งไม่แข็งแกร่งแล้ว พอออกไปรบก็เหมือนออกไปตายฉันใด ชาวพุทธก็ฉันนั้นเหมือนกัน การออกไปพึ่งตัวเองต้องฝึกฝนอบรมตนให้มั่นคงหนักแน่น เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย มีความรู้ความเข้าใจในพุทธธรรมถ่องแท้ หากไม่มั่นคงหวั่นไหว ก็เกิดความสับสนไขว้เขว ในที่สุด ก็ตกเป็นเครื่องมือของคนอื่น เรื่องที่ต้องหันมาทบทวนกันจริงๆ ไม่ใช่เรื่องอื่นไกล หากแต่เป็นเรื่องภายในคือ พุทธศาสนิกชนนั่นเอง ว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้นมีความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเพียงใด ศึกษาพุทธธรรมมีความรู้ความเข้าใจขนาดไหน หากพุทธศาสนิกชนมีความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างไม่คลอนแคลง มีความรู้ความเข้าใจ ในพุทธธรรมอย่างถ่องแท้ และช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ใครหน้าไหนก็ไม่อาจทำให้พระพุทธศาสนาสูญหาย แต่พระพุทธศาสนาจะสูญหายก็เพราะ พุทธศาสนิกชนขาดความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ไม่สนใจศึกษา พุทธธรรมคำสั่งสอน และละเลยพระพุทธศาสนานั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุปัจจัยผลักดันให้เปลี่ยนไปในลักษณะต่างๆ ถ้าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นก็เรียกว่าเจริญ ถ้าเปลี่ยนไปในทางเลวลงก็เรียกว่าเสื่อม ทุกสิ่งล้วนมีเหตุปัจจัยหนุนเนื่องอยู่เบื้องหลัง ว่าคืออะไร ครั้นลืมพบเหตุปัจจัยแล้ว ก็รู้ว่า ควรทำอย่างไร ทำตามเหตุปัจจัยนี้ก็เจริญ ทำตามเหตุปัจจัยนั้นก็เสื่อม เหตุปัจจัยย่อมส่งผลให้ตามความจริง ไม่อิงอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ใดๆ ซึ่งพระพุทธศาสนาให้ความสำคัญมาก และพระพุทธศาสนาเองก็ตกอยู่ใต้อานัตของเหตุปัจจัยคือจะเจริญจะเสื่อม ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ไม่มีอะไร เหนือไปกว่านั้น ขอจบคำบรรยายพระสูตร เรื่องเจริญเสื่อมไว้เพียงเท่านี้นะคะ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ